มาจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Sahara Las Vegas ทุกคน Sahara Las Vegas นะ อยู่นี่ก็สิเงียบๆแน่จักหน่อยจ้ะทุกคน เพราะว่าบ่ได้อยู่ใน downtown เนาะ ก็จะเงียบๆนิดนึง คนก็สิบ่ค่อยแบบว่าพลุกพล่านเท่าใดนะทุกคน ก็เหมาะสำหรับการเล่นเกมเนาะ ไม่ค่อยมีคนสินะ แล้วก็โรงแรมก็บ่ค่อยมีกลิ่นบุหรี่สินะทุกคน คือจั่งแบบโรงแรมในสตริปเนาะ ก็สิโอเคแน่สำหรับคนที่แบบว่าเหม็นกลิ่นบุหรี่คือข่อยจั่งซี้นะ แล้วคาสิโนนี่ก็เงียบดีจั่งซี้นะ คนน้อย แต่ว่าเสียงเพลงก็ดังคือเก่าล่ะจ้ะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินหาเกมเล่นก่อนจ้า เดินหาเกม เดินหาเกมเล่น เราจะเล่นเกมอะไรดี มา มา มาจ้าทุกคน มาเดินดูก่อน มา survey เบิ่งว่าสิเล่นเกมใดเนาะทุกคน เลือกเกม lucky game อะนะ เว้าง่ายๆ lucky game lucky game ของฉันอยู่ไหน ลองเล่นเกมใหม่ๆแน่เนาะทุกคน เผื่อเราจะโชคดีโชคหมานสินะ จริงๆแล้วก็เล่นได้ทุกเกมแหละทุกคน แต่ว่าเฮาก็เกมใดถูกชะตา เว้าง่ายๆ ว่าเฮาสิได้โบนัสจั่งซี้นะทุกคน เราก็เลือกเล่นเกมนั้นเนาะ เจอเกมที่จะเล่นแล้วจ้าทุกคน เป็นเกมใหม่เลยเนาะทุกคน เรายังไม่เคยเล่นเนาะ ก็พอดีมาเจออยู่อันซาฮาราจ้ะทุกคน สามีข่อยก็นั่งอยู่ข้างหลังจ้ะทุกคน นั่งให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นเกมนี้เนาะทุกคน เรายังไม่เคยเล่น เป็นเกมใหม่ ตอนนี้ข่อยอยู่ Sahara Las Vegas จ้าทุกคน เกมที่ข่อยจะลองเล่นก็คือนี่แหละจ้า จักชื่อเกมหยังดอกทุกคน ข่อยก็บ่ชินปานใดเนาะ สำหรับเกมใหม่จั่งซี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ ลองเบิ่ง ลองใส่ไป 20 เหรียญก่อนเด้อทุกคน ลองเบิ่ง บ่ให้เฮาเลือกอยู่เนาะ ลองเบิ่งจ้ะทุกคน ดูซิว่า เฮาน่าจะต้องการนี่หกอันเนาะทุกคน คิดว่า ต้องการนี่หกอันเนี่ย กล่องเงินน่ะ ມາລອງລຸ້ນກ່ອນ. อันนี้น่าจะเป็นฟรีเกมจ้ะทุกคน ฟรีเกม มาแม่ รอ ฉันรอโบนัสอยู่ เสียงเบาๆ โอ้ นี่ทุกคน เฮาต้องการหกอัน ต้องการนี่สามอันเนาะ Come on, you can do it. โอ้ มังกรกระจาย 14 เหรียญทุกคน ก็ไม่เลวนะ You can do more. Come on, free game. ลุ้นกันทุกคน หกอัน Come on, give to me. Give to me. ลุ้นกันทุกคน เราจะได้เห็นโบนัสไหม เป็นเกมใหม่เนาะทุกคน อ๋อ ข้อยนึกว่าสิได้โบนัส ข้อยเห็นนี่สั่นนะ ข้อยเห็นนี่สั่น นึกว่าข้อยสิได้โบนัสแล้ว Come on, I want to see a bonus. ลุ้นกันทุกคน Come on, come on. You can do it.
เกมใหม่ที่เรายังไม่เคยเล่น ข้อยบ่ได้เล่นหลายเด้อจ้าทุกคน เล่นสนุกสนานกันไปเนาะ เล่นม่วนๆ อย่าสิเล่นให้แบบว่าเจ้าของจนเจ้าของเครียดเนาะ เล่นสนุกสนานไป ให้ทุกคนได้ดู Come on. โอ้ โอ้ย สั่น เอ้ ทุกคน ข้อยได้แล้ว เย้ ทุกคน ได้โบนัสแล้ว ทุกคน ข้อยได้ลุ้นโบนัสแล้วจ้า โอ้ เย้ ทุกคน มาแล้วโบนัส มาลุ้นกันทุกคน ข้อยก็ตื่นเต้น ข้อยใส่ไปแค่ 20 เหรียญเองเด้อทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นโบนัสกัน Come on. Drop it, drop it. Drop it, drop it. กองเงิน Come on. Uh-oh. Come on, drop it. Last spin ทุกคน Come on, drop, drop, drop. Drop it, yes. ถ้าเฮาแบบว่ากองเงินนี่ตกลงมา เฮาก็จะได้แบบ three more spin เนาะทุกคน Come on. Drop it. Come on. Yes. Goes up here. Everywhere. Yes ทุกคน Come on. Come on, drop it. Come on, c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 ome on. มาแม่ กอง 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 กองเงิน Yes, yes. ทุกคน ได้ลุ้นแล้วเด้อ Come on, come on, come on, come on. มาแม่ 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 มาตก ตกลง ตก Over here. ลุ้นจ้าทุกคน ข้อยก็ลุ้น Come on. Come on. Yes. Come on, over here. Over here. Come on, here. Yes. Here. Here, come on. มาแม่ มาแม่ ลุ้นจ้ะทุกคน Come on, drop it here. Drop. Last spin จ้ะทุกคน โอเค จบ จบแล้วจ้าทุกคน มาเบิ่งข้อยได้จักเหรียญ มาแลกเงินกันเพิ่มจ้ะทุกคน ได้ 32 เหรียญทุกคน เย้ ได้ 32 เหรียญ เย้ ทุกคน ข้อยบอกแล้วว่าเฮาต้องแบบว่า find lucky bonus เนาะทุกคน มาแล้ว ของเราถึงว่าไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ได้นิดได้น้อยก็ยังดีจังซี้นะ ข้อยใส่ไปแค่ 20 เหรียญเองเนาะทุกคน No. สามีว่า 200 บอกว่าซั่น โอ้ ก็ได้ 52 เหรียญทุกคน โอเค เดี๋ยวเฮา cash out จ้ะทุกคน เราได้โบนัสแล้ว เฮา cash out มาแล้วทุกคน กำไรปะจ้ะ ได้กำไรนิดหน่อย ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยจ้าทุกคน มาแล้ว มาแล้ว โบนัสข่อย โบนัสแรกข่อยสำหรับ Sahara Las Vegas ทุกคน นี่ก็คือตู้แลกเงินเนาะทุกคน เฮาสามารถใส่ ticket ไปแบบนี้จ้ะทุกคน ใส่ ticket ไป แล้วเราก็ใส่ละ เอาเงินจ้ะทุกคน มีแบบเหรียญ <laughs> มีแบบเหรียญให้คอยแบบนี้พร้อมทุกคน เออ คอยเพิ่งเห็นเนาะว่าเขาเจ้ามีแบบเหรียญแบบนี้ให้ ก็ดีจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราได้โบนัสแล้วเนาะ เย้